ตอนที่ 2943 หลานข้าทำตัวไร้ขอบเขต ผู้ฝึกเซียนมีมากมายมหาศาล แต่พอไม่ใช่ทุกคนที่จะมีอายุขัยพันปีและพรสวรรค์อันน่าทึ่ง แผ่นดินที่พวกเขาอาศัยอยู่แห่งนี้ถูกเรียกว่าโลกเบื้องบน แต่ก็เป็นเพียงเพราะว่ามีพลังวิญญาณค่อนข้างเข้มข้นเหมาะให้ผู้ฝึกเซียนอาศัยอยู่เท่านั้นเองทว่าไม่ได้หมายความว่าผู้ฝึกเซียนทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนมีพลังที่น่าทึ่ง ยิ่งไม่ได้หมายความว่าผู้แข็งแกร่งระดับเซียนสวรรค์ที่มีอยู่ทุกที่ อย่างไรเสียที่นี่ต้องเป็นผู้อาวุโสในสำนักเซียนพวกนั้นเท่านั้นถึงจะมีวรยุทธ์ระดับเซียนสวรรค์ได้ และผู้อาวุโสเหล่านั้นมีใครบ้างที่ไม่ใช่ตาเฒ่า ที่ฝึกวรยุทธ์มาหลายร้อยปีแล้ว มีใครบ้างที่ไม่ใช่บรรพจารย์ของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง มีหลายตระกูลที่แม้จะทุ่มเททุกอย่างที่มี ก็ยังไม่อาจบ่มเพาะผู้ฝึกตนระดับเซียนสวรรค์ขึ้นมาได้ด้วยเหตุนี้ คงไม่ต้องบอกว่าตำแหน่งของสำนักเซียนเหล่านั้นมั่นคงแค่ไหน เขาฝึกวรยุทธ์มาใกล้ 500 ปีแล้ว เดิมทีได้เข้าสู่ระดับเซียนเหินแล้ว แต่กลับเป็นเพราะเคยบาดเจ็บสาหัสครั้งหนึ่งทำให้วรยุทธ์ถดถอยมาอยู่ระดับวิญญาณต้นขั้นสูงสุด ยามนี้ใกล้สิ้นอายุขัยใบหน้าแก่ชราลงเรื่อยๆ และเขาจะไม่ร้อนใจได้หรือ เพียงแต่แม้จะร้อนใจอีกแค่ไหน แล้วจะมีประโยชน์อันใด ผลรักษาอายุขัยที่ 500 ปีออกดอก 500 ปีออกผลนั้นหาได้ยากยิ่ง หนำซ้ำถึงมีผู้ถือครองก็คงไม่ยอมเอาออกมา พอข้าเข้าใจจุดนี้ดี เขาจึงรู้ว่าเวลาของตนเหลือไม่มากแล้ว ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันชายชราและชายวัยกลางคนจากตระกูลเจียงมาถึงที่นี่ พวกเขามองรอบๆแบบหนึ่งก่อนถามผู้ติดตามที่กลับไปเมื่อครู่คุณชายเล่า ผู้อาวุโสสูงสุดลุงสามพวกท่านมาได้อย่างไร เจียงซื่อซางเห็นทั้งสองก็ตกใจรีบลงมาจากข้างบน สองคนนั้นยืนเอามือไขว้หลังมองเจียงซื่อซางที่เดินมาหยุดตรงหน้าพวกเขา ก่อนถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าเจ้าจะเอายาทิพย์พันปี10ต้น และศิลาดารา100,000ก้อนเดิมพันกับผู้หญิงคนเดียวนำซ้ำหากชนะก็จะได้มาแค่ผู้หญิงเท่านั้น พวกข้าอยากเห็นนักผู้หญิงแบบใดที่ทำให้เจ้าทำตัวไม่รู้ขอบเขตเช่นนี้ ถูกผู้อาวุโสสองคนตำหนิต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้เขาอดรู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ แต่กลับไม่กล้าพูดอะไรหากเป็นคนอื่นยังดี แต่ผู้มากลับเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของตระกูลเจียง อีกท่านเป็นท่านลุงสามของเขา เขาไม่กล้าพูดอะไรแม้เพียงครึ่งประโยค เฟิงเจียวที่อยู่ด้านบนได้ยินก็ยิ้มยืนพิงรั้วกั้นมองสามคนที่อยู่ข้างล่างบอกว่า คุณชายเจียงเป็นคนเสนอให้ข้าเอาตนเองมาวางเดิมพัน ข้านับว่าฝืนใจยอมตกลงกับเขาอย่างไรเสียแค่ยาทิพย์พันปี10ต้น กับศิลาดารา100,000ก้อน ก็ไม่คู่ควรกับข้าแม้กระทั่งนิ้วมือเดียว ชายชราและชายวัยกลางคนได้ยินก็เงยหน้าขึ้นไปมอง เห็นหญิงชุดแดงคนหนึ่งยืนพิงรั้วกั้นจึงอดขมวดคิ้วไม่ได้ แม้ผู้หญิงคนนี้จะเป็นโฉมสะคราญงามรอบเมืองจริงๆ แต่ก็ไม่อาจเอาของพวกนั้นมาพนันได้ แม้มั่นใจว่าจะชนะแน่แล้ว แต่ได้ผู้หญิงอย่างนี้มาก็ไม่มีประโยชน์ หากข่าวลือออกไปก็มีแต่จะเป็นตัวตลกของคนอื่น พวกเขามองหน้ากันก่อนจะมองหญิงชุดแดงที่อยู่ข้างบน ชายวัยกลางคนประสานมือกล่าวว่าหลานชายข้าไม่รู้ขอบเขต จึงได้นำแม่นางมาวางเดิมพันล่วงเกินแม่นางแล้วจริงๆ เฟิงจิ๋วยิ้มยิ้มในตาสดใสจ้องมองคนทั้งสอง เห็นว่าชายชราเป็นผู้ฝึกตนระดับเซียนเหินขั้นสูงสุด ส่วนชายวัยกลางคนเป็นผู้ฝึกตนระดับเซียนเหินขั้นกลางเห็นได้ชัดว่าสองคนนี้ไม่อยากเริ่มการเดิมพันนี้ แต่กลับไม่พูดออกมาตรงๆทว่ากลับขอโทษและบอกล่วงเกินเธอแล้วจำต้องยอมรับว่าสองคนนี้มีปัญญาในการแก้ไขปัญหาสูงกว่าเจียงซื่อซางมากทีเดียว ตระกูลที่สามารถขึ้นเป็นหนึ่งในแปดตระกูลใหญ่ของเมืองสี่ทิศแห่งนี้ เห็นได้ว่าล้วนไม่ใช่คนไร้สมอง ตอนที่ 2943 หลานข้าทำตัวไร้ขอบเขต เพียงแต่ว่าเจียงซื่อซางท้าทายเธอครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วเธอจะยอมปล่อยเขาไปง่ายๆได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้เธอยิ้มพยักหน้าล่วงเกินข้าแล้วจริงๆ ตอนแรกข้าก็บอกแล้วของแค่นี้เอามาเทียบกับข้าไม่ได้จริงๆ เพียงแต่เห็นคุณชายก็เฮี้ยนกระหือรืออยากเดิมพันสักตา ตอนนี้ในเมื่อทั้งสองท่านต่างพูดเช่นนี้แล้ว อย่างนั้นย่อมไม่อาจเอาข้ามาวางเดิมพันได้อีก เธอมองพวกเขาในตาสุกใสสะท้อนด้วยรอยยิ้มน้อยๆบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าเอายาทะลวงขั้นระดับ6 3เม็ดมาวางเดิมพันกับพวกท่านเป็นอย่างไรครั้นประโยคนี้ออกไปได้ยินเสียงสูดหายใจดังมาจากรอบๆ โดยเฉพาะเสียงแก้วชาแตกที่ดังมาจากหนึ่งในหลายห้องนั้น นั่นเป็นห้องของชายวัยกลางคนและชายชราก่อนหน้านั้น เดิมทีทั้งสองแค่ตั้งใจจะดูเรื่องสนุกข้างล่างนั้น คิดว่าการเดิมพันครั้งนี้คงล่มไม่เป็นท่าแล้วแต่ใครจะรู้กลับได้ยินว่ามียาเช่นนั้นถึง3เม็ดยาทะลวงขั้นระดับ6 3เม็ดเป็นยาทะลวงขั้นระดับ6อย่างนั้นหรือ ในเมืองสีทิศแห่งนี้ยังไม่เคยมียาทะลวงขั้นที่สูงกว่าระดับ5ปรากฏมาก่อน ผู้หญิงคนนี้กลับบอกว่ายาทะลวงขั้นระดับ6นางพูดจริงหรือพูดเล่นกันแน่ นางมียาเช่นนั้นอยู่ในมือจริงหรือ ชั่วขณะหนึ่งทั้งสองตื่นตัวขึ้นมาทันที โดยเฉพาะชายชราเขาตื่นตระหนกจนทำแก้วชาในมือตกแตก น้ำชากระเด็นใส่เสื้อคลุมเขา แต่เขาก็ยังไม่รู้ตัว มัวแต่จ้องหญิงชุดแดงคนนั้น และถามชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างมือลอยข้าไม่ได้ฟังผิดกระมังยาทะลวงขั้นระดับ6กันหรือ ใช่ฟังไม่ผิดนางบอกว่ายาทะลวงขั้นระดับ6จริงๆ เพียงแต่ยาระดับ6ล้ำค่าแค่ไหน ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นยาทะลวงขั้นอีก ชายวัยกลางคนสูดหายใจลึกๆก่อนเอ่ยว่าเจ้าอย่าตื่นเต้นเกินไปบางทีอาจดีใจเปล่าก็ได้ข้าจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไรยาทะลวงขั้นระดับ6เจ้าก็รู้ หากมียาทะลวงขั้นระดับ6ข้าสามารถทะลวงขั้นพลังจากระดับปัจจุบัน เข้าสู่ระดับเซียนเหินได้แล้วและจะทำให้อายุขัยเพิ่มขึ้นอีก200ปี ถึงตอนนั้นข้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอายุขัยของข้าอีกแล้ว ชายชราสูดหายใจลึกๆรู้สึกว่าหัวใจของตนเองเต้นอย่างบ้าคลั่งประมาสับกระสับกระส่ายอยู่ไม่นิ่งตื่นเต้นอารมณ์มากมายผุดขึ้นมาในใจ รวมถึงเหงื่อที่หน้าผากและฝ่ามือก็ด้วย เทียบกับพวกเขาสองคนคนอื่นๆเมื่อได้ยินก็ตื่นตะลึงพึงเพริดเช่นกัน ยาทะลวงขั้นระดับ6 3เม็ดต้องบอกก่อนว่ายาระดับ6มีราคาสูงมาก โดยเฉพาะยาทะลวงขั้นระดับ6แม้แต่ศิลาดารา100,000ก้อนบวกกับยาทิพย์พันปี10ต้นรวมกัน ก็ยังซื้อไม่ได้แม้แต่เม็ดเดียว แต่ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้กลับบอกว่าจะเอามาเดิมพันถึง3เม็ดชั่วขณะหนึ่งสายตาแต่ละคู่จับจ้องไปที่เฟิ่งจิว มีทั้งสายตาพิจารณาสอดส่องรวมถึงตื่นตะลึง คุณชายตระกูลเจียงทั้งสามได้ยินก็อึ้ง เจียงซื่อซางมองหญิงชุดแดงท่าทางชายชาคนนั้นอย่างตกตะลึงก่อนถามว่า เจ้ามียาทะลวงขั้นระดับ6หรือเป็นไปได้อย่างไร แม่นางหมายถึงยาทะลวงขั้นระดับ6หรือ เป็นยาทะลวงขั้นระดับ6จริงหรือ ผู้อาวุโสสูงสุดและเหล่าชันของตระกูลเจียงถามขึ้นพร้อมกัน เสียงของทั้งสองฟังดูละลนดวงตาจับจ้องไปที่เฟิ่งจิวอย่างแน่นิ่ง ยาทะลวงขั้นระดับ6หากมีของล้ำค่าเช่นนั้นจริงๆ อย่างนั้นวรยุทธ์ระดับเซียนเหินขั้นสูงสุดของเขาก็สามารถทะลวงขั้นสู่ระดับปราดเซียนได้โดยอาศัยยานั้น นึกมาถึงตรงนี้หัวใจของพวกเขาพลันหดเกร็ง ระดับปราดเซียนตระกูลของพวกเขามีเพียงผู้นำตระกูลคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้แข็งแกร่งระดับปราดเซียน และมีเพียงบรรพจารย์ของตระกูลเจียงคนเดียวที่มีวรยุทธ์ระดับผู้อาวุโสเซียนยามนี้ หากมียาทะลวงขั้นระดับ6เม็ดหนึ่งแล้วก็